ถ้าคุณไม่รู้วิธีพูดให้ลูกฟัง ไม่รู้วิธีพูดให้ลูกร่วมมือ แล้วคุณก็ยังใช้วิธีบ่นเหมือนเดิม ด่าเหมือนเดิม ขึ้นเสียงเหมือนเดิม แล้ววันที่ลูกโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ เอาแค่โตเป็นวัยรุ่นก็พอ วันที่เขาขับรถออกจากบ้านได้ด้วยตัวเองแล้วอะเขาจะเลือกมาเข้าหาเราหรือเปล่าคะเขาจะเลือกกลับมาหาเรา มาทานข้าวกับเรา มาพูดคุยขอคำปรึกษาจากเราอยู่หรือเปล่าคะ แม้ว่ารถคันนั้นน่ะ คุณเป็นคนซื้อให้เขาเอง แต่เขาจะรีบขับรถกลับบ้านมาหาคุณหรือเปล่าคะ ถ้าคุณยังทำแบบเดิม ดุด่าแบบเดิม บ่นแบบเดิม ขึ้นเสียงแบบเดิม และถ้าเราไม่ใช่คนที่เขาอยากจะเข้าหา เขาก็อาจจะไปติดอย่างอื่นที่เพลิดเพลินมากกว่า แต่อาจจะไม่ใช่เรา เพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง เลยเสียโอกาสมากมาย เพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง เลยเสียโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพราะคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ เลยเสียโอกาสไม่ได้สอนสั่งสิ่งดีๆ เพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง เลยเสียโอกาสไม่ได้ปลูกฝังนิสัยดีๆ ไม่ได้ปลูกฝังความรับผิดชอบดีๆ เพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง เลยอาจจะเสียโอกาสที่ไม่ได้บอกว่ารักลูกมากแค่ไหน แล้วลูกโตมาไม่ได้ดีอย่างที่คุณตั้งใจ เราไม่ได้ลงทุนทางใจไว้อะสิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้คือคู่มือนำทางและวิธีการที่ถูกต้องค่ะ แลกกับเวลาที่เราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งลูกโตและไปใช้ชีวิตของเขาเอง แลกกับการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูก ความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกมีมูลค่ามากแบบประเมินค่าไม่ได้ แล้วเวลามันจะไม่ย้อนกลับมาแล้วค่ะ เวลาของทั้งเราและลูก ลูกมีอายุเท่านี้เพียงแค่วันเดียวค่ะ เวลาคือของฟรีที่มีมูลค่าสูงมากในชีวิตนะคะ ถ้าเราไม่ตระหนักเวลาก็จะผ่านไป และแต่ละวันที่ผ่านไป เราผ่านเวลานั้นไป เราทั้งครอบครัวผ่านเวลานั้นไป แบบมีความสัมพันธ์ที่ดี หรือสะสมแต่ความทรงจำที่แย่ล่ะคะ ลองคิดดูค่ะ คุณลงทุนเป็นความรู้นี้ และนำไปพูดกับเขา นำไปดูแลเขา และให้เป็นของขวัญลูก มันจะเป็นของขวัญที่ลูกของคุณนะจะหันกลับมาขอบคุณค่ะ เขาจะมาขอบคุณค่ะที่คุณพัฒนาตัวเองเพื่อเขา คลาสนี้ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงเป็นแม่คนใหม่ เป็นพ่อคนใหม่ ไม่ใช่พ่อแม่คนใหม่ ไม่ใช่ร่างกายใหม่ ไม่ใช่ต้องไปทำศัลยกรรมอะไรใหม่ ไม่ใช่ แต่เป็นจิตวิญญาณอันใหม่ค่ะ เราอยากเป็นแม่แบบนั้นใช่ไหมคะ แม่ที่ลูกอยากฟัง แม่ที่ลูกอยากเข้าหา คุณก็เริ่มต้นได้ที่คู่มือนำทางนี้ล่ะค่ะ
คอร์สนางฟ้าคือเคล็ดลับขั้นสูงของการพูดให้ลูกฟังในคอร์สนางฟ้าค่ะ ประกอบไปด้วย เจ็ด โมดูลแบบเจาะลึก เราจะปฏิบัติหน้าที่พ่อแม่ยังไง ความรู้ของเราเนี่ยจะสามารถเสกบ้านให้เป็นเหมือนกับสวรรค์บนดินได้ยังไง ให้ ทุกคนรู้สึกว่าเราเป็นของขวัญซึ่งกันและกันน่ะ การที่เรามาเป็นครอบครัวกันเนี่ย มันเหมือนกับเราเป็นของขวัญซึ่งกันและกัน เจ็ดโมดูลในคอร์สนางฟ้าเนี่ยนะคะ เราจะโฟกัสกันที่ถังสองถังค่ะ ถังแรกเป็นถังแห่งความสนใจ ถังที่สองเป็นถังแสดงอำนาจ ทุกๆวันค่ะ ถังสองถังนี้จะต้องได้รับการเติมเต็มในทางบวกให้เพียงพอ เมื่อไหร่ก็ตามที่ถังนี้ถังแห่งความสนใจพร่องลงไป พฤติกรรมที่ลูกทำตรงตัวค่ะ เรียกร้องความสนใจด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งพ่อแม่ส่วนใหญ่ไม่เอะใจและแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ทำให้เขาไม่สามารถล้วงลึกไปถึงต้นตอของปัญหาได้จริงๆ พฤติกรรมเรียกร้องความสนใจก็เลยยังคงอยู่ค่ะ มีความเสียหายมากมายจากพฤติกรรมเรียกร้องความสนใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่ถังแสดงอำนาจเนี่ยมันลดลงไปพร่องลงไป สิ่งที่เขาจะทำคือต่อต้านนะคะ ต่อต้านเราสร้างโลกส่วนตัวใส่เรา และเมื่อลูกเขาสร้างโลกส่วนตัวใส่คุณ คุณจะสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาได้ไหมคะ เขาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว เขาตั้งกำแพงใส่คุณ เขาสร้างโลกส่วนตัวใส่คุณจะสามารถส่งต่อประสบการณ์ให้เขาได้ไหมคะ คุณจะสามารถใช้กติกา ใช้การตั้งกฎตั้งระเบียบ เพื่อบังคับเขาได้ไหมคะ ความสัมพันธ์ไม่ดี กฎระเบียบใดๆ ก็ไร้ความหมายค่ะ เจ็ดโมดูลที่อยู่ในคอร์สนางฟ้า จะสามารถทำให้คุณโฟกัสไปที่การเติมถังสองใบนี้ ให้มีปริมาณที่เหมาะสมเพียงพอในทางบวกได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ โฟกัสแค่ถังสองใบนี้พอค่ะ เมื่อคุณโฟกัสที่ถังสองใบนี้ได้อย่างดี เราก็จะทำงานของเราได้อย่างลุล่วงไง คือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค่ะ คอร์สนางฟ้าประกอบไปด้วย เจ็ด โมดูล แบบเจาะลึก มีตัวอย่าง มีสคริปต์ ตัวอย่างคำพูด ประโยคที่ copy ไปใช้ได้เลยนะคะ เนื้อหามันลงลึกมากไปเรียนค่ะ คอร์สนางฟ้าราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับท่านที่ดูมาถึงตรงนี้ และสนใจจะไปเข้าร่วมนะคะ ครูมีราคาพิเศษให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ คอร์สนี้เรียนกันใน Facebook กลุ่มปิด สามารถทบทวนได้ตลอดไม่มีจำกัดเวลา แต่ละโมดูลนะคะ ครูออกแบบแบบนี้ คือคุณมาเรียนโมดูลหนึ่งก่อน แล้วออกไปทำค่ะ ออกไปทำจนรู้สึกว่าทำได้อย่างมั่นใจแล้ว ค่อยมารับเนื้อหาเพิ่มในโมดูลที่สอง แล้วออกไปทำค่ะ อย่างโมดูลที่สองเนี่ย เราพูดกันเรื่องการให้เวลากับลูกนะคะ เราเรียกว่า special time หลายหลายปัญหาที่ครู ให้คำปรึกษากับลูกศิษย์กลับไปเรียนโมดูลนี้ไปเข้าใจเรื่อง Special Time อย่างถ่องแท้และเอาไปทำปัญหาต่างๆมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แก้ได้หมดแล้วค่ะ รับรองว่าคุณมีเวลาให้ลูกอย่างถูกต้องถูกวิธีแน่นอน ออกไปทำมั่นใจแล้วกลับมาเรียนในโมดูลที่สี่ หรือใครเป็นสายชอบรู้ทั้งหมดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจาะทีละโมดูลก็ได้ เพราะนี่คือคลิปวิดีโอฉบับสมบูรณ์แล้วค่ะ ใครอยากจะไปเข้าร่วมไปรับความรู้แบบลงลึกในคอร์สนางฟ้า ทักไปที่ Line at ครูเอวา แล้วไปเจอกันในคอร์สนางฟ้านะคะ